งานประกวดที่ทรูวิชั่นเนี่ย ก็เจตนาไม่ไปนะพอผมเห็นหัวข้อข่าวปุ๊บนะ
อืม
ผมไม่เข้าไปดูรายละเอียดข่าว
ยังเชื่อว่าเป็น fake news อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ผมรับไม่ได้
อ๋อ
ในฐานะที่ผมกับคุณก๊อฟเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่เดียวกัน อันนี้เราก็จะทราบ
ใช่แล้ว
background อยู่แล้ว
ครับ
ส่วนอื่นเนี่ยคุณก๊อฟนอกจากภาคกีฬาเนี่ยทำอะไรอยู่บ้าง
ปัจจุบันก็จะเปิด car care วินวินวอช
ครับ
เนี่ยตรงนี้
อยู่ใกล้ๆใกล้ร้านนี่เลย
อืม อ่าฮะ
จูนรถ RPT
เฮ้ย
Ritter Performance Tuning
อืม
คนจูนเนี่ยเป็นชาวออสเตรีย
อืม
แล้วเขาก็จะเอา ไฟล์ original ของรถออกมาปรับตั้งค่าใส่เข้าไปปุ๊บรถคุณแรงทันทีเลย
คล้ายๆ auto-tune อะไรพวกนี้ไหม
อ๋อ
ขอถามเป็นความรู้หน่อยจูนเนี่ยเพื่อให้รถมันแรงขึ้นหรือเพื่ออะไร
เพื่อให้รถมันแรงขึ้นเป็นเป้าหมายแรก
อืม
อ่า
แต่ว่าผลพลอยได้คือมันจะประหยัดขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าแรงบิดที่มากขึ้นในรอบต่ำเนี่ยมันจะทำให้รถมันเคลื่อนไปได้ง่าย
อ๋อ อ๋อ
พอคุณแตะคันเร่งน้อยๆแล้วรถมันไปง่ายปุ๊บคุณถอนคันเร่งใช่ไหม
อืม
มันก็จะไม่กินน้ำมันมากนักแต่ถ้าคุณจูนเสร็จปุ๊บคุณเหยียบมิดตลอดเวลานี่กินน้ำมันมากกว่าแน่นอน
นี่คุณเอาเงินไปเก็บที่ไหนครับเนี่ย
ไม่มีเงินเลยต้องทำงานเยอะ
นอกจากภาคเงิน นอกจากภาคบอลแล้วโอ้โหธุรกิจมากมาย
ภาคบอล
นี่ให้เขาเนี่ยร้านนี้ก็ให้เขาเช่า
ทำ car care
ไม่แต่มันดู
เออ
ให้เขาเช่า
เป็นความถนัดที่แบบต่างกันคนละขั้วเลยนะ
ตะใช่ใช่ถูก
ไม่แต่มันมีจุดเริ่มต้นเดียวกันคือมันเป็น
เออ หรอ อ่า
passion ผมหมดเลย
ความชอบ
อ๋อคือชอบเรื่องรถ
ผมชอบรถ
อ่า
ชอบบอล
อ่
อ่า
ชอบเทนนิส
า
อ่า
อันนี้คือตั้งแต่สมัยเด็ก
งานผมเนี่ย ตั้งแต่เด็กเลย
อ่า
สามอย่างเนี้ยคือหลักๆเลยแล้วก็เป็นคนชอบพวกไอที ก็จะชอบทำอะไรพวกนี้
อ๋อ
ทีนี้
แล้วมีอะไรที่เกี่ยวกับวงการไอทีไหมธุรกิจ
จริงๆมันแค่ adapt มากกว่าคือผมอาจจะแบบเข้าใจเรื่องเทคนิคต่างๆอะไรเงี้ยรวมไปถึงหรืองาน
เหมือนเอามาใช้ในร้านอะไรเงี้ย
production เราเงี้ยผมก็จะพอมีความรู้เรื่องหลังบ้านงานตัด
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
ต่ออะไรเงี้ยระดับหนึ่ง
อ่าอ่า
ทีนี้ขอถามจุดเริ่มต้นก่อนแล้วกันทำไมถึงมาเป็นผู้บรรยายกีฬาเพราะชอบอะเข้าใจได้
อะไรประมาณนี้
อ่า
เราเริ่มต้นจากตอนนั้นไปประกวดปี 2007
ผมประกวดร้องเพลงจนถอดใจ
อุ้ย
เหรอ
ก็ร้องเพลง
อ๋อมีประกวดร้องเพลงด้วย
ใช่
ประกวดร้องเพลงก่อน
ประมาณสักม.2 ม.3 เนี่ยผมเรียนร้องเพลง
ก็
ผมประกวดจนผม บรรลุได้ว่า
ไม่ใช่ทางเหรอ
เวทีส่วนใหญ่เนี่ย
อ่า
เส้นเยอะมาก
อ๋อ
อ๋อเหรอ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไปก็ไม่ชนะ
อ่
อืม
หนึ่งคือแบบเฮ้ยเราไม่ได้หล่อกว่าเขา
า
อืม
อ่า
ไม่ได้ร้องเพลงแบบเฮ้ยพิเศษเป็นโอ๊ตปราโมทย์อย่างนี้ไม่ใช่
อ่าอ่า อ่าอ่า
<laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วมันไม่ง่ายว่ะ
อ่า
อ่าอ่า
ร้องเพลงนี่คือสิ่งแรกที่อยากทำก่อนเลย
ตอนม.1 เนี่ยอยากเป็นนักบอล
อืม
อยากเป็นนักบอลถึงจุดหนึ่งรู้ตัวแล้วว่าไม่มีปัญญา
อ่า
อ่า
ชอบฟุตบอลดูบอลแต่ว่าก็รู้ว่าไม่เก่งขนาดนั้น
ไปไม่ถึงนักบอล
ก็เลยก็เป็นเด็กธรรมดาสุดท้ายม.3 ใช่ไหมเราก็ดีดกีตาร์ร้องเพลงกันไป
อืมอืม
ในวงไม่โอ้โหมีแต่คนเล่นกีตาร์เราก็ไปร้องเพลงบ้างอะ
อืม
แล้วก็ ทำได้ดีในระดับหนึ่ง
อืมอืม
แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็เลิกว่าผมว่ามัน
ไปต่อไม่ได้อะเออ
ไม่รู้ผมคิดไปเองมานะว่าบางเวทีมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
และ
ตอนนั้นไปเรียนไหม
ไปเรียนทุกสัปดาห์เรียนอย่างต่อเนื่องเลยอยู่ในทีมงานครูโรจน์ลุงโรจน์ดุลาพันธ์พอถึงจุดหนึ่งบอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วแล้วก็งานประกวดที่ทรูวิชั่นเนี่ย
เรียนร้องเพลง
ก็เจตนาไม่ไปนะ
อ้าว
ตอนแรกไอ้ปี
เพราะ
เพราะว่า
2007นั่นเหรอ
2007 เพราะว่ามันก็คงเหมือนกันอะมั้งมี
ล็อก อะไรเงี้ยล็อก
ล็อกผลแน่ๆเราแม่ง no name เข้าไปไม่มีทางชนะหรอก
แล้วสุดท้ายอะไรเปลี่ยนใจให้ไป
แม่บังคับแล้วก็เรียกแท็กซี่มาจอดหน้าบ้าน
อ๋อ
โอ้โห
<laughs> ในวันที่สอง
โอ้อันนี้ต้องขอบคุณแม่
โอ้โหคุณแม่
ไม่แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่แม่จะแบบให้ไปพากเนี่ยแสดงว่าเขาก็ต้องเห็นอะไรสักอย่างป่ะแบบเราแบบเปิด
มีแววอยู่แล้วไหม
ผมเล่นวินนิ่งและพากย์ตลอดเวลา
ดูบอลแล้วเราพาก นั่นไงนั่นไง
อันนี้คือเราเล่นกับเพื่อนๆก็ภาพ
ผม ใช่อยู่คนเดียวก็พาก
อ่า
แล้วก็เล่น FM ก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเหมือนรายการ
อ่า
คือแม่เขาคงเห็น
วิทยุ
อ่า
แล้วล่ะ
เออมันเป็น
คงเห็นคงเห็น
เห็นแววละ
คนแบบบ้าบอลอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เกมก็เล่นบอลเทนนิสรถอะไรอยู่เงี้ย
อ่
อืม
เกมอื่นๆยิงกันหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่เล่น
า ไม่ใช่แนว
เล่นอยู่แค่
เอามาทางนี้
วนอยู่แค่นี้เลย
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
แล้วก็เลยโอเควันแรกเขาจริงๆวันแรกอะไปไม่ทันแล้วแล้วเขาปิดการรับสมัคร
อืม
แต่เขาบอกว่าเฮ้ยคนมันเยอะเขาเลยไปเปิดรับสมัครในวันที่สอง
อีกวันหนึ่ง
อืม
ผมว่าก็ไปไอตอนแรกก็ cast ไปแล้วเขาก็จะนับจากไอ้พันกว่าคนนั่นน่ะเหลือแค่10คน
อืม
อืม
ก่อน
อืม
แต่พอถึงไอ้ตรงจากพันเป็น10เนี่ยตอนนั้นน่ะตั้งใจแล้ว
อ่า
แต่เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับ10
ต้องสวิตช์แล้ว
คนในมือพระการทั้งนั้นนะ
อืมอืม
10คนใช่
พี่ฟุก
มีพี่
อยู่ใน 10
อืม
ฟุก
คนนั้นพี่ถ
มีพี่โทน
มอยู่ใน
อ่า
พี่ถมใช่
10คนนั้นนะ เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ
มีพี่เอ็มธเนศนะที่
อ่าพี่เอ็มธเนศแต่ว่าช่วงหลังแกก็ไม่ได้มาทางบอลสักเท่าไหร่แล้วอืม
อยู่ในนั้น ไม่ได้มาใช่เคยอ่านข่าวด้วยกัน
ก็คือเป็นคนที่ตอนนี้ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันตลอด
ใช่ ได้ยินชื่อเสียงกันอยู่
ผู้สื่อ
อาจจะไป
แล้ว
ข่าวอ่ะ
งานพวกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ITV อะไรอย่างเงี้ยนะที่
อ่า
ไม่เสียดายที่ตอนนั้นเขา
อยู่ในนั้น พี่บอย
รอบสุดท้ายเขาเอาแค่10 คนถ้าเป็น11 คนอาจจะมีอนักลุงวาว
มีชื่อ ตอนนั้นสมัครไว้ป่ะสมัคร
อ๋อ
ไปผมเรียนอยู่ตอน
อ่า
เอาไปสมัครด้วย
นั้นเรียนมหาลัยอยู่
อ่าอ่า
อ๋อ ใช่ใช่เรามหาลัยเหมือนกัน
ตอนนั้นอ่ะปีนั้นอ่ะผมจำได้ว่าปี2007นี่ไม่ได้ไปเปิด Google ดูเพราะเป็นปีที่ผมเจ็บใจมากผมอยากไปสมัคร
อ่า อ่า
ติดสอบ
อ๋อติดสอบวันไม่
ผมไปแล้ว
อยากไปมากเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยทูไม่เคยเปิด
ได้ ใช่
ใช่
ไม่เคยเปิดเลย
อืม แต่อาจจะเปิดอยู่ปีเดียวมั้งใช่ไหม
เขาเป็นครั้งแรกที่เขาถ่ายครบ380แมตช์
ใช่
เป็นครั้งแรกเขาก็เลยต้องการนักพากย์เพิ่ม
ผมจำได้ ผมมีประสบการณ์เหมือนกันแล้วจำได้ว่าตอนนั้นไปก็คืออารมณ์เหมือนคุณก๊อฟนี่แหละ นั่งภาควินนิ่งกับเพื่อนแต่ว่าไปแล้วเขาจะ random match ให้ใช่ไหม
ใช่
รอบแรกผมไปเจอคริสตัลพาเลซกับอะไรสักอย่าง
ใช่
อืมอืม
อ่า
แอร์เข้าคอเลยคือเราก็นึกว่าเราจะได้เจอทีมใหญ่แสดงว่าการที่จะผ่านอันนี้ได้นอกจากเรื่อง
อ๋อ
ต้องเก่ง
ของความชอบแล้วคือมีไหวพริบแล้วสามารถที่จะ
ใช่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 
เพราะว่าคุณก๊อฟเก่งภาษาอังกฤษมากอยู่
อันนี้ได้
ใช่ใช่
แล้วด้วยอัน
อืม
ก็ระดับหนึ่ง
นี้คือไปเรียนที่ต่างประเทศด้วยไหมหรือยังไง
โนโนผมเรียนเมืองไทยแต่ก็เรียน
อ๋อเหรอ
อินเตอร์
bilingual ตอน
อ๋
อ่า
ประถม
อโอเค
แต่ตอนมัธยมเนี่ยผมเรียนโรงเรียนวัดนะวัดสุทธิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
แต่วัดสุทธิก็ถือว่ามีบุญคุณกับผม
อืม
ในวันที่ผมประกวด
อ๋อ
ผมไปขอเสียงที่วัดสุทธิไปพูดหน้าเสาธงเลยเดินไปทุกห้องเลย
อ่
อ๋อ
แล้วคือเขา
า
ขอให้ช่วยเชียร์
จะมีโหวต 30% แล้วกรรมการให้คะแนน 70%
อ๋อ
อ๋อ
โหวตผมเนี่ยชนะขาดเลย
อ่าอ่า
อ่า
อ๋อเพราะว่า
ไม่รวมซื้อซิมไปนะ
โอ้โหอันนี้
เออแต่สมัยก่อนเวลาแข่งประกวดอะไรต่างๆมันก็จะมีเรื่องของการโหวตมา
มีแนวนี้แหละ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ
มันเป็น
True Academy
อ่าเออ
เป็นจุดกลางปลายแล้วตอนนั้นนะ Academy มีมาแล้ว
อันนั้นกับทูกับอะคาเดมี่ True Academy มีมาก่อนเนาะ
มีมาก่อนใช่ไหม
มีมาก่อนเรามาทีหลังเพราะว่าพวกแก๊ง
อ่าโอเคโอเคโอเค
AF ก็มาอ่านข่าวกับเราหลังจากนั้นในทรู
อ่า
อ๋อ
ก็มีคุณโอปออะไรพวกนี้
ก็คือหลังจากวันนั้นน่ะหลังจากรอบ10แล้วรู้สึกว่าเขาจะคัด
คัดเหลือเท่าไหร่
สามคน
สามคน
เหลือสาม
จาก10เหลือ 3แต่ตรงนั้นเนี่ย
อืม
อืม
วางแผนตั้งใจแล้วมุ่งมั่นเต็มที่แล้ว
ว่าแบบ
เออขอถามหน่อยว่าตอนนั้นน่ะที่เตรียมตัวไปในรอบ10 คนน่ะเราเตรียมตัวยังไงบ้างอันนี้อยากรู้จริง
ต้องบอกว่าเชิงข้อมูลเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เด่นกว่าคนอื่นด้วยซ้ำนะแต่ว่าผมค่อนข้างจะ
อืม
หน้าด้านมั้ง
อืม
อ่า
เรียกว่าผมประกวดร้องเพลง
อ่า
งานวัดใช่ไหม
อ่า
ผมร้องเพลงหน้าเสาธงโรงเรียน
ไม่ตื่นเวที
นำสวดมนต์
ไม่ตื่น
อ่าโอ้ยอย่างนี้ก็
อะไรเงี้ย
ถือว่าประสบการณ์ค่อนข้าง
ดังนั้นเวลาเจอคนเยอะๆเจอกล้องผมเฉย
ไม่ตื่นเต้น
เป็นสายกิจกรรมสายอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ๆเพราะจริงๆคือผมเป็นคน
อืม
ตื่นเวทีไม่กล้าอยู่หน้าไมค์มานาน
อืม
อืม
จนกระทั่งผมปลดล็อกตอนผมไปออกรายการตีสิบร้องเพลง
อืม
เอา
ประกวด
อ๋อ
เหรอ
ร้องเพลงรายการตีสิบ
เออเหรอเออเออ
ดารา แล้วก็ชนะการประกวดครั้งนั้นอันนี้เป็นการปลดล็อกเลยว่าเฮ้ยผมอยู่หน้ากล้องได้แล้วผมอยู่หน้า
อ๋อ
ได้แล้วไม่กลัว
ไมค์ได้แล้ว
โอเคโอเค
อืม
อันนั้นคือประมาณสักมัธยมถึงมหาลัยอ่ะประมาณนี้ทำให้ผมเริ่ม
อืมอืมอืม
เข้าใจว่าเฮ้ยมันจะมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไหวพริบยังไง
อืม
อ่า
อย่างวันแรกที่ไป cast อย่างเงี้ยผมเจอโบโลถ่ายบนอัฒจันทร์และเป็นอัฒจันทร์ที่ไม่มีแฟนบอล
อืม
แล้วก็ถ่ายลงมาปุ๊บจังหวะก่อนที่จะเริ่มแข่งว่าก็เรียงหน้ากระดานนักบอลคือมันไม่ได้มีจังหวะยิงประตูให้มันได้พากมันๆเหมือนที่เราเห็นอ่ะแต่เราก็ต้องไปหาวิธีการพูดตรงนั้นว่า
อืม อ่า อ่า เราจะยังไงดี
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงแมตช์แล้วก็มโนมั่วไปอ่ะให้มันไม่ dead air ให้มันพูดแล้วมันสอดคล้องกับภาพ
อ่า
ซึ่งคณะกรรมการตอนนั้นก็จะอาจจะตัดสินจากไหวพริบหรืออะไรที่เราสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อ่า อ๋อ
ว่าเรื่องนั้นก็เรื่องนึงแล้วเนื้อเสียงก็เรื่องนึงที่หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสสุดท้ายกรรมการก็คือเพื่อนร่วมงานเราทั้งนั้นเลยก็
ได้ อืม อืม
อ๋อ
เลยได้มาคุยกัน
เนี่ยตอนแรกผมไม่เคยเจอคุณก๊อฟส่วนตัวไง
อืมอืม
ผมนึกว่าเอ๊ะมาเจอกันคุณจะทำเสียงเหมือนในทีวีมาคุยกับผมทำไมใช้เสียงสองทำไมแต่นี่คือเสียงเขาอยู่แล้ว
เป็นเสียงธรรมชาติธรรมชาติ
เออ
อ่ะทีนี้พอได้เข้าไปทำที่
มาเลย
True Vision ตั้งแต่ปี 2007 เลยไหม
ใช่
ตอนนั้นจำได้ไหมว่าได้เข้าไปจับงานอะไรก่อน
ภาคไฟล์ก่อนภาคตอนมันจะเป็นเทป
เป็นนักเรียนอยู่ด้วยใช่ไหมยังเป็นนักศึกษาอยู่
ใช่เป็นนักศึกษาอยู่ภาครายการที่มันไม่ได้ออกอากาศสด
อืม อืม
อ่า
เขาก็กันเราพลาดอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็เป็นการพากย์บอลแมตช์ที่มันเป็นเทป
ภาคเทปอืม
ตอนนั้นมันยังไม่เป็นไฟล์แบบทุกวันนี้น่าจะเป็นวิดีโออยู่ตอนแรกก็ประมาณสัก
อ่า
2-3 เดือนกว่าจะได้พากย์แมตช์แรก
ภาคสด
ผมนี่บอกพี่แนนเลยคนจัดคิวบอกพี่ผมพากย์ได้แล้วไม่เอาเงินก็ได้อยาก
อ่
อ่า
ทำงานบอกงี้เลย
อ่า
แบบอยากจะทำมากเลยแล้วแมตช์แรกก็พากย์กับพี่กบ
า
เป็นไง
โอ้โห
ตื่นเต้นไหมพอ
เป็นไง
คนละเรื่องเลย
ไปภาคสดจริง
เออ
ยากมากเพราะ
อืม
ตอนเล่าภาครองถูกไหม
ว่า เราต้องพากย์รองแล้วมันก็ไม่เข้าใจกับวิธีการเลย
อืม
ว่าเราจะเข้าตอนไหน
คือตอนนั้นมันเป็นเรื่องใหม่เลยใช่
ๆเข้าตอนไหนอะไรไงบางทีเราไปทับกันอย่าง
อืม
ยากมากเพราะภาคประกวดเราก็พากย์นำใช่ไหม
นี้ใช่ไหม อ่า
อ่า
แต่อันนี้มันคือมันกลายเป็นเรื่องจังหวะแล้ว
เออ
อ่า
แล้วพี่กบข้อมูลเขารู้ทั้งโลกอ่ะใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เราพูดได้หมดแล้วอ่ะ
พี่กบเป็นสายข้อมูลอยู่แล้ว
อ่า อ่า
แล้วเราก็จะเสริมยังไงทำยังไงวะกลางกระดาษมานี่มันแทบจะไม่ได้ใช้เลยงงอยู่หน้าจออะไรเงี้ยวันนั้นก็ค่อยๆปรับตัวแต่ก็โชคดีมีพี่ๆผู้ใหญ่ใน
อ่า อ่า
อ่า
เจนนั้นเนี่ยค่อยๆให้คำแนะนำมาเรื่อยๆ
ก็เรียนรู้
อืม
เรียน
ไป
ก็เรียนรู้ไปเรื่อย
รู้ไป
ตอนที่ก๊อฟเข้าไปทำเนี่ยตอนนั้นพี่หนุ่ยกล้ายังอยู่ไหม
อยู่พี่หนุ่ยอยู่
อยู่นะ
ก็ถือว่าได้
เคยได้ร่วมงานกับพี่หนุ่ยไหม
ไม่เคยพากย์ด้วยกันแต่ก็เจอกันบ่อย
แต่ไม่เคยพากย์ด้วยกัน
รู้จักกันเป็นงานส่วนตัว
ผู้บรรยายแต่ละท่านนักพากย์แต่ละท่านเนี่ยมันจะมี character มีลักษณะการพูดการพากย์จังหวะไม่เหมือนกันเลยแม้แต่คน
อืม
ใช่ใช่
เดียว
แต่ส่วนใหญ่ของก๊อฟก็จะเป็นภาครอง
เป็นภาครองทุกวันนี้ผมก็ชอบภาครองมากกว่านะ
ถูกไหม
อ่า
ถนัดภาครองมากกว่า
อ๋อ
สำหรับคุณผู้ชมที่ดูแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจว่าภาครองมันจะมีบอลมันจะมีภาคหลักกับภาครอง
ใช่
ภาคหลักก็คือตอนเกมเน้นตามจังหวะ
เน้นตามจังหวะอะไรไป
ภาครองก็เป็นข้อมูล
แต่ว่าภาครองคือเสริมข้อมูลหรือระหว่างลูกบอลออกเกม
ข้อมูลเสริมอะไรเงี้ย
เป็นไฮไลท์เป็น replay อะไรอย่างเงี้ย
หยุดอะไรอย่างนี้ อ่าใช่
ก็จะเป็นหน้าที่ของภาครองภาคหลักเราก็พากย์ตามเกมไปเรื่อยๆ
ใช่ อืม
ก็จะแบ่งบทบาทกันคนละแบบ
อืม
ภาคหลักเนี่ยก็จะไปหนักในเรื่องของต้องมีโฟกัสมีสมาธิกับเรื่องการตามเกมให้ทันส่วนภาครองเนี่ยก็ต้องไปเน้นเรื่องข้อมูลเชิง
อ่า ใช่ อ่า
อืม
ลึกเพราะว่าบางทีข้อมูลเนี่ย
อ่า
ทุกคนมันเห็นกันหมดแล้วแหละว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง
ใช่แต่ว่าต้องแบบเลือกใช้ข้อมูลในแต่ละอย่างได้
อ่า
ให้ถูกจังหวะ
ถูกจังหวะเรื่องนักพากย์ก็พอรู้ background ของ
อืม
คุณก๊อฟแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้เพราะว่าเขาใส่เสื้อมาขนาดเนี้ย
อืม
ใช่มาขนาดนี้
อ่า
แล้วช่วงนี้กระแสตอนเนี้ยขณะเรากำลังถ่ายรายการเนี่ยประเด็นร้อนพอดี
ครับ
ใช่
อืม
สำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็เจเก้นคล็อป
เจเก้นคล็อป
ร้อนยาวๆว่า
ต้องถามก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลอ่ะงี้ก่อน
เออ ย้อนกลับไปหน่อย
ตอนนั้นมันก็ก้ำกึ่งระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูนะ
อ่
อ่า
เพราะแมนยูมันเก่งกว่า
า ใช่
อ่า
แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยหนึ่งคือพ่อผมเชียร์ด้วย
อ๋อ
อ่า
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือผมว่ามันมีความเท่มีเสน่ห์
ยุคสไปซ์บอยไหมของก๊อฟ
หลังจากนั้นนิดหนึ่งแต่ยังมีฟาวเลอร์แม็กมานามาเลดแนบจอห์นบาร์นอยู่
อ่า
ยุคเดียวกัน
ปลาย
อืม
มันเหมือนกับว่าพอเห็นสนามแอนฟิลด์แล้วมันรู้สึกอิน
มีมนต์ขลังอะไรเงี้ย
อืม
มีมนต์ขลังเพลงเชียร์อะไรต่างๆความเป็นเครื่องจักรสีแดงที่เขาสื่อกันตอนนั้นอะไรเงี้ยนะ
อื ม อืมอืม อ่า อ่า
มันเลยชอบ
อืม
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นเลย
คือ
ตอนนั้นแมตช์แรกๆก็คือยังดู IBC อยู่ใช่ไหม
ตอนนั้นก็ใช่ใช่แล้ว
ใช่ IBC
หรือมาเป็น UBC แล้ว
จริงๆผมก็ไปเช่าวิดีโอเทปจาก
U
Star Soccer มาดู
อ่า
โอ
ด้วย
อ๋อแต่
้
ใช่ใช่
ก่อนจะมีให้เช่า
นี่มุ่งมั่นมาก
คือสมัยก่อน
ใช่ใช่ไป
ดูอยู่อืม
การหาดูไม่ได้ง่ายขนาดนี้
พันทิป อ่า
อืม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 
ใช่ นี่ผมว่าท่านผู้ชมหลายท่านที่เป็นเด็กยุคใหม่หรือคนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้
ไม่รู้พูดเรื่องอะไร
เออ
นะว่าเฮ้ยต้องไปเช่าเทปมาดูเหรอ
เออเช่าเทป
อ่าใช่
เดี๋ยวนี้เขาเปิด
มาดู
YouTube ดูกันได้แล้วนะ
อ่าก็เวียนเทป
ใช่ สมัย
แต่
ใช่
ก่อนต้อง
ก่อนเนี่ย Star Soccer มีซื้อเทปรู้สึกจะม้วนละ500มั้งถ้าเช่าเนี่ย
อ่า อ่า
วิดีโอ
จะม้วนละประกันไว้ก่อน 350 หรือเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วแล้วก็เวียนไปเวียนมา
อ่าเช่าแล้วก็มีเวียนไปเวียนมาใช่
อืมอืมอืม
อืม อะไรจากนั้นความเป็นเดอะค็อปก็เริ่มประมาณนั้นแหละช่วงนั้นแหละน่าจะปีสัก90กลางๆ
ใช่
ประมาณ 90 กลาง
90 กลางๆใช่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 ผมกับก๊อฟน่าจะเริ่มเชียร์ยุคเดียวกัน
เป็นยุคเจ็บปวดมาตลอด
นี่พิธีกรท่านนี้ก็ลิเวอร์พูลนะครับ
ลิเวอร์พูลเหมือนกัน
ลิเวอร์พูล
ๆเออในเด็กลิเวอร์พูลคู่กันเลย
น่าจะเริ่มเชียร์ในช่วงนั่นแหละยุคเจ็บปวด
ที่แพ้เอฟเอคัพแมนยูนัดชิงไหม
นั่นคือจุดนั่
ใช่ ปัดมาแล้วคาโตน่าซัดเข้าไป
นคือจุดที่ทำให้ผมเชียร์ลิเวอร์พูลนะ
เออ อ๋อเหรอ
วันนั้นร้องไห้เลย
เริ่มจากแมตช์นั้น
ว่าแพ้
อ่ะแม่งงเลยว่าร้องไห้เพื่อ
อ๋อ
ดูบอลแล้วร้องไห้
จากนั้นก็เป็นเดอะค็อปเต็มตัว
ใช่
อืม
อาจจะมียุค
แล้ว ถ้าเป็นในลีกอื่นอ่ะมีเชียร์ทีมอื่นไหมนอกจากถ้าในอังกฤษเป็นลิเวอร์พูล
ไม่ปันใจเลย
อ่า
อ๋อ
ดูแต่อังกฤษเลย
ผมรักทีมนี้ทีมเดียว
ก็คือดูอ่ะก็คือดูแต่ว่าไม่
ดูแต่ว่าเคย
แต่ไม่
ได้แบบ
คิดเหมือนกันนะเฮ้ยอยาก
ได้เชียร์ไม่ได้อินเท่ากับลิเวอร์พูล
จะเชียร์ทีมอื่นบ้าง
มี ลีกอะไรอย่างเงี้ย
มัน
อืม
มันไม่ได้ละ
ชอบทีมเดียวจริงๆเออ
ไม่รู้สึกว่าไม่มีเสน่ห์เท่าบอลอังกฤษ
อ่า
ใช
ที่แบบ speed เร็วกว่า
่
อืม
บรรยากาศตรงจริตเรามากกว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่รู้จะเวลาผมรักใครแล้วผมรักคนเดียว
อุ้ย
อ๋อ
พอมาชอบลิเวอร์พูลนะตรงนี้อ่ะปัจจุบัน
อ่า
กระแสกำลังแรงเรื่องการที่เจอร์เก้นคล็อปจะคุมทีมในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายกับลิเวอร์พูล
ครับ
แล้วณตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายกันอยู่นี่ยังไม่มีข่าวเรื่องโค้ชคนใหม่นะ
ครับ อย่าง
moment ในตอนที่มีการเรียกว่า
อ่า
ประกาศ
เผยแพร่ข่าวออกมาว่าคล็อปจะอำลาเป็นยังไงบ้าง
อืม
ร้องไห้อีกรอบไหม
พอผมเห็นหัวข้อข่าวปุ๊บนะ ผมไม่เข้าไปดูรายละเอียดข่าว
ยังเชื่อว่าเป็น fake news อย่างเงี้ยหรอ
ไม่ผมรับไม่ได้
อ๋อ
ผมยังไม่พร้อมที่จะรับข้อมูลนี้
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห
แล้วผมก็ไป กินดื่มกับเพื่อน
อ๋อ
ข้อมูลนี้พูดไปผมก็เพลินๆไม่แล้วค่อยกลับไปอยู่คนเดียวค่อยๆอ่าน
อื ม อืม
ดูในรถแล้วก็ดู press conference ของคล็อป
อืมอืมอืม
อ๋อ
ก็เสียใจมาก
เพราะว่าเอาจริงอะถ้านับตั้งแต่เอาว่ายุคเป็นรอยอีแวนมาผมเชื่อว่าในบรรดากุนซือลิเวอร์พูล
ไม่มีโค้ชคนไหนประสบความสำเร็จ
ก็ไม่มีโค้ชคนไหนที่จะมากเท่ากับเจอร์เก้นคล็อปนะ
ลาฟานิดนึงอู
อ่า
ใน UCL ไว้
ริเย่นิดนึง ได้ถ้วยเยอะอูริเย่โอเคลา
แต่ก็เป็น
แต่ว่า
ฟาได้
ถ้วยแบบถ้วย
มันก็ไม่ได้เป็น
UCL
นี้
แชมป์ลีกไม่ได้เป็น UCL
แต่มันไม่ใช่ฟุตบอลแบบนี้
ใช่
มันไม่ใช่ใช
เอาเรื่องของสไตล์ด้วยใช่ไหม่
ใช่วิธีการเล่นหรือว่า
คำพูดบทสัมภาษณ์
ใช่การสื่อสารของคล็อปที่มีต่อแฟนบอลหรือว่าการจัดการของเขาหลังบ้าน
อืม อืม
คือผมว่าด้วยการที่เราได้ทำงานใช่ไหมเราได้
อืม
ฟังบทสัมภาษณ์เขา
เพราะคุณต้อง
อ่า
อย่างต่อเนื่อง
ทำพวก สกู๊ปอะไรอย่างนี้ด้วย
แปลสิ่งที่เขาพูดเนี่ย
อ่า
ผมอินจนกระทั่งเหมือนกับว่า ผมสามารถหยิบหลักคิดของเขาในหลายๆเรื่องเนี่ยมา
อ่า
อืม
ใช้ในการทำมาหากินทำธุรกิจ
อ่
อ๋
การแก้
า
อ
ปัญหาในชีวิต
อืม
เออ
หรือว่าเรื่องใหญ่ๆเวลาการเจอสถานการณ์กดดันเขา
อืม
อืม
ทำยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อโอ้โหอันนี้เป็นอืมอืม
ผมว่ามันมากกว่าแค่โค้ชที่เขาทำให้ฟุตบอลลิเวอร์พูลชนะแล้วผมมีความสุขอ่ะ
อืม อืม
อืม
มันเหมือนกับเป็น
คุณเอาไปต่อยอดด้านอื่นอีก
อ่าคือเป็นแรงบันดาลใจของชีวิตได้เลย
เป็นโค้ชชีวิตอ่ะ
อืมคล็อป
ที่ผมจะถามเนี่ยเพราะว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนที่ผมรู้จักแล้วผมไป
อืม
อ่า
ถามคำถามเนี่ย
อืม
เชื่อไหมว่าตอบคล้ายๆกันหมดที่ผมจะถามคือระหว่างให้คล็อปอยู่ต่อกับอ่ะโอเคคล็อปไม่อยู่แล้วลิเวอร์พูลได้3แชมป์
อืม
triple แชมป์เนี่ยเลือกอะไร
คือเอาจริงผมก็มั่นใจว่าปีนี้4แชมป์นะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เอา
ไม่เอาแค่สาม
เพราะคาราบาวคุณก็เข้าชิงแล้วด้วย
อ่า
แต่ว่าถ้าให้เลือกแบบนี้ผมเลือกคล็อปอยู่ต่อปีนี้ไม่ได้แชมป์ก็ได้เอางี้เลย
อืม
แล้วเชื่อไหมว่าผมไปถามแฟนลิเวอร์พูลทุกคนทุกคนตอบแบบนี้หมดเลยไม่ต้องการแชมป์นะ
ไม่แปลก
อืม
ไม่ต้องการแชมป์แต่
ไม่แปลก
ใช่
ต้องการให้คล็อปอยู่ต่อ
ไม่แปลกผมว่าไม่แปลกมันเป็นความผูกพันที่
อืม
มันอยู่คนละประเทศด้วยนะ
อืม
อืม
แต่ผมว่าเขามี
อืม
passion ที่มันส่งต่อถึงทุกคนที่เชียร์ลิเวอร์พูลจริงๆ
อืม
อืมอืมอืม
อ่ะว่า เขารักทีมนี้ด้วยการคุณดูวันนี้นี่นักเตะดาวรุ่งขึ้นมาอีกเพียบเลย
ใช่
อ่าอ่า
แล้วมันเป็นผลผลิตที่มันไม่ได้เกิดขึ้นใน2ปี3ปีเนี่ยตลอด 7-8 ปีที่เขาอยู่อ่ะ
อืม
อืม
แสดงว่ามันเริ่มตั้งแต่ตอนนู้นแล้วที่เขามาแล้ว
อืม
อืม
ปรัชญาต่างๆเนี่ยมันถูกสร้างมาจากวันนั้นนะวันเนี้ย ผมว่าเด็ก gen ใหม่ออกมาแล้วมันก็ดีกว่าเด็ก gen เก่าที่ถูกปั้นมานะไอ้ฟิลิปกับลีสวิลเลียมเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับคอนซ่ากับแบรดลีย์เลยใ
อืม อืมอืม
อืม
ช่ไหมใน
อืม
แต่โอเคตอนนี้มันอาจจะพิสูจน์ได้แค่ครึ่งฤดูกาล
อืมอืมอืม
แต่ผมว่าความเข้าใจในสนามซ้อมเนี่ยมันสำคัญมากเพราะส่วนหนึ่งครับผมก็ส่งลูกเตะบอลเหมือนกันใช่ไหม
มันส่ง
อืม
อ่า
นั้นผมเห็น organize วิธีการบริหารจัดการ เขาไม่ได้โฟกัสที่ผลการแข่งขัน
อืม
เขาโฟกัสที่วิธีการ
วิธีการ
งั้นการเคลื่อนที่ความเข้าใจพื้นฐานทักษะฟุตบอล
อืม
และระบบการเล่นมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะเอาบอลไปอยู่หน้าประตูแล้วยิงประตูอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าการเคลื่อนที่ที่มันเกิดความเข้าใจตั้งแต่เด็กอ่ะมาถึงตรงนี้เนี่ยผมว่าคล็อปแค่บอกว่าวันนี้จะเอาแผน A B C D อะไรเล่นเป็นหลักก่อนแล้ว
อืม อืม
ไม่ได้ไปสอนพื้นฐานว่าเฮ้ยจังหวะนี้คุณต้อง
ยิงยังไงส่งยังไงอ่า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 
บิดตัวยังไงขยับยังไงเคลื่อนไปตรงไหนไหมทำให้มันเหมือนบาร์เซโลนาสร้างเด็กขึ้นมาเล่นตามสไตล์เขาคล็อปก็ทำแบบนี้ให้กับลิเวอร์พูล
อืม อ๋อแล้วมัน
หลังบ้านยันหน้าบ้านแล้วก็ไม่ได้ซื้อนักเตะมากมายเกินไปด้วยอะไรเงี้ย
อีกคำถามหนึ่งสมมุติว่าคล็อปจะไปจริงๆเอาไปแล้วล่ะ
ไปแล้ว
อยากได้ใคร ใครก็ได้ชื่อไหนก็ได้ใครเลย
เอาจริงวันนี้ผมอยากได้ชาบี้ลองโซ่
ด้วยความเป็น
มันเป็น
เป็นลิเวอร์พูล
ลูกหม้อ
ลูกหม้อ
เก่า
เก่าด้วย
ด้วย
มีดีเอ็นเอมีดีเอ็นเอ
แต่เจอหลาไม่เอานะ
ผลงานก็ดี เอ้า
ดีเอ็นเอ
ผมบอกเลย
ทำไมอ่ะ
ดีเอ็นเอเกินไปเหรอ
เพราะผมรักเขามากเกินไป
อ่า
อ๋อไม่อยากวิจารณ์เวลาที่ถ้าเขาทำทีมพลาด
เหมือนแลมพาร์ดทำเชลซีอ่ะ
อ่
เออ
ใช่ไหมแล้วโซชาทำแมนยูเนี่ย
า มันจะออก
ก็
โอ้มัน
มา
ด่าได้ไม่เต็มปากอะว่า
ทุกเลยนะ
แล้วทรงตอนนี้ของเจอหลาร์ดก็ไม่ได้ดีเท่า
งั้นนะ
ใช
ไหร่ด้วยถูก่ป่ะ
ใช่
ใช่ อ่ะผมอยากได้ลองโซ่
เออ
เออแต่แฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ก็อยากได้ชาบี้อาจก็ด้วยความเป็นลูกหม้อเก่านะ
ใช่
และส่วนหนึ่งผมว่าเขายังไม่ใช่น้ำเต็มแก้วด้วย
เออ
เขาเป็น gen ใหม่ที่พร้อมจะเอาปรัชญาของทีมเนี่ยไปสร้างความกลมกล่อมของเขา
อืม อืมอืม
แต่ซีดานนะผมว่าเขาเต็มมาแล้วหรือโค้ชระดับคล็อปเนี่ยมันเต็มมาแล้ว
อืมอืม อืมอืมอืม
งั้นผมอยากให้ความเป็นคล็อปเนี่ยความเป็นลิเวอร์พูลเดิมเนี่ยมันยังคงเดินหน้าต่อไปแล้วก็เติมน้ำจิ้มรอบๆเนี่ย
ใช่ อ่า
อืมอืมอืม
เข้าไปมันน่าจะลงตัวกว่า
ขนลุกเลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ
เอาลาฟากลับมาไหม
แฟนลิเวอร์พูลฟังแล้วเป็นไงครับเห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหม
ลาฟากลับมาไหม
ไม่ไหวแล้วล่ะ
เห็นด้วยโอ้ย ผมนี่
กับเซลต้านี่ก็เหนื่อยเลย
ไม่ไหว
ผมคือชาบี้อลอนโซนี่คือนักเตะไอดอลผมขวัญใจ
เอาไอ้นี่ขวัญใจขวัญใจ
ขวัญใจ
ผมอยู่แล้วด้วยเพราะว่าสไตล์การเล่นฟุตบอลผมก็จะคล้ายๆอลองโซใช่ไหม
นี่ มึงคิดไปเอง
เก่งเก่ง
มึงคิดไปเอง
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงคิดไปเอง
โอ้ ลองโซ่นี่เล่นลิงชิงบอลเก่งมาก
เออ
เวลาผมเห็นเขาซ้อมนะเขาเคลื่อนที่เนี่ยสุดยอดตัดบอลเก่งออกบอลดี
อ่า อืม
อ่ะนี่ก็เต็มอิ่มนะ
อ่ะ
อืม
อืม
ทั้งข้อมูล
อ่ะอย่างนี้ต้องถามก่อนคุณกอล์ฟเนี่ยนอกจากไม่ใช่แค่เรื่องของงานภาคฟุตบอล
อืม
ภาคเทนนิส
อืม
กีฬาอื่น
อืม
อ่ะอย่างมีอะไรบ้างนอกจากเทนนิสที่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ก็จะเห็นอยู่
มีเทนนิสแล้วก็ เทนนิสแล้วก็มอเตอร์สปอร์ต
มอเตอร์สปอร์ตเพราะว่าเขาชอบเรื่องรถ
มอเตอร์สปอร์ตผมไปบ้าง แต่เอาจริงๆคือผมอ่ะจะเป็นสาย motoring มากกว่ามอเตอร์สปอร์ตนะ หมายความว่าผมจะรู้สเปครถ
อ่า
ชอบซื้อรถเปลี่ยนรถบ่อย แล้วก็ชอบเทคโนโลยี
เออแต่ผมสังเกตว่าเวลาเขาอัพ
อืม
Facebook อ่ะจะเป็นทางด้านรถเยอะ
อืมรถ
อืม
เออ
ชอบแต่การแข่งขันเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
อ่า
อืม
ไม่แค่ส่วนหนึ่งแต่ส่วนตัวคือแค่ชอบรถ
อืม
อ่า
เข้าใจโครงสร้าง mechanic ระบบการทำงานของมันอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้คำถามสำคัญของผมคือ พากมาหลายอย่างแล้วอะไรที่อยากพากสุดๆแล้วยังไม่เคยพาก
อืม
มีไหม
มีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ก็อยากพลาดที่สุดก็คือลิเวอร์พูลฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่หรืออยากกลับไปสมมติร้องเพลงอะไรเงี้ย
เอาไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาละ
ผมว่าวันนี้ผมทำได้ไม่ดีแล้ว
อ๋อ
มันเป็นแค่ครั้งหนึ่ง
เราอินกับส่วนอื่นไปแล้ว
ไม่แต่อันนี้ที่ติดใจอยู่นะประกวดชนะรายการตีสิบมาได้เนี่ย
เฮ้ยก็ไม่ธรรมดา
ก็น่าต้องไปต่อได้สิ
ก็ระดับหนึ่ง
คุณเป็นนักร้องกลางคืนใช่ไหม
ไม่
ไม่เลยเหรอ
เพราะหลังจากนั้นคือพากย์บอลแล้ว
ก็ไม่ได้กลับไปวงการ
แล้วก็ไม่ได้
อ๋อก็ไม่
นั้นแล้ว
ทำงานนั้นแล้วไม่ได้กลับไปแล้ว
ได้กลับไปเส้นทางนั้นเลย
โหถือว่าเป็นคนที่มากความสามารถนะ
อยาก
เอาจริงผม
<laughs> ทำอะไรมา
ทำนู่นทำนี่ไป
เพิ่งรู้หลายอย่าง
หลายอย่างมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย
หลายอย่างมาก
ใช่
แล้วก็เรื่องธุรกิจก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะเพราะว่านี่ก็ร้านที่คุณก๊อฟให้เช่าอยู่
อ่าเป็น
นี่ก็ที่คุณก๊อฟ
ขยัน
พื้นที่
มีขยัน
ขยัน
ขยาย
เออ
ในเมื่อ
ครับ
ทำงานหนักขนาดนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพ
หน้าตา
ต้องดูแลตัวเอง
กันบ้าง ดูแลตัวเองกันบ้างนะครับ
สุขภาพ อ่า
อันนี้เป็น
นูทรัลวี น้ำว่านหางจระเข้ 99.57% กลิ่นลิ้นจี่ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐานในกระบวนการผลิต รสชาติดี ดื่มง่าย ประโยชน์มากมาย ช่วยฆ่าเชื้อ ช่วยเป็นยาระบาย ช่วยลดการอักเสบ ช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยสมานแผล ทำให้แผลในกระเพาะอาหารดีขึ้น ช่วยยับยั้งการทำงานของเชื้อรา แบคทีเรีย และไวรัส ช่วยในเรื่องของการลดกรดในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดี
อ๋อครับขอบคุณครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำว่านหางจระเข้
น้ำว่านหางจระเข้ Natural V Go กลิ่นองุ่นขาว ผสมชิ้นเนื้อว่าน 40% อุดมไปด้วยกรดอะมิโน วิตามิน แร่ธาตุต่างๆ มากมาย และยังถือเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการรักษาพิษในร่างกายอีกด้วย สารอาหารมากมายอัดแน่นเต็มขวด รสชาติดี อร่อย พร้อมดื่ม ยิ่งเย็นยิ่งสดชื่น ดับกระหายคลายร้อน ใช่เลย
ส่วนนี้คือสุขภาพภายนอกนะ
อืม อ่า
คือเป็นเจลเอาไปมาสก์หน้าได้ครับอันนี้ก็มอบให้คุณก๊อฟนะครับ
อ่า ครับผม
ก็บำรุงระหว่างดึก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 นะภาคบอลดึก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า
บำรุงนะ
แล้วเดี๋ยวก็เรามีเสื้อรายการเดี๋ยวมอบให้ตรงนี้เลย
อ่า
อ่ะนี่ก็เป็นเสื้อรายการนะครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสื้อยืดยืนพื้นนะครับ เนื้อผ้าดีแล้วก็ไปซื้อใส่กันได้นะครับ
อ๋อ